สวัสดีครับ วันนี้ครับผมรองเดี่ยวครับจากตาโขนเร็คคอร์ดครับ ก็ มีควายนะครับ เป็นควายโคมแม่ลูกนะครับ แล้วก็อีก หนึ่งแม่นะครับ วันนี้มีอยู่สองชุดนะครับ เพื่อที่จะมาทำการ เปิดราคานะครับมาดูโคมแรกก่อนครับ เป็น โคมแม่ลูกนะครับ ยกก็ได้ แยกก็ได้ครับ อันนี้ มาดูครับ อันนี้แม่เขาครับ นี่ครับ สูงประมาณร้อยสามสาม สามสิบสี่ครับ โดยประมาณครับ แต่ยังไม่ได้วัดชัดเจนนะครับ เดี๋ยวก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยว ดูให้อีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็นแม่ครับ ส่งลูกดีมากครับ นะอันนี้ลูกของเขา มาดูลูกนะครับนี่ครับ ส่งลูก อันนี้ขนาดเป็นพ่อบ้านๆนะครับ แต่ว่าส่งลูกนี่สุดยอดนะ ดูแข้งขา การให้ลูกครับดีครับน้ำนมดีครับ ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ สถานะตอนนี้ก็คือ ท้องว่าง ครับ ท้องว่างสามารถที่จะเอาไป ผสม กับพ่อพันธุ์ตัว ใหญ่ๆนะครับ ขนาดเป็นพ่อพันธุ์บ้านๆตัวขนาดนี้เลยครับเนี่ย อ่าเห็นไหมครับนะครับนะครับ ดูดู ดูการให้ลูก เขาบอกว่าจะซื้อควายต้องดูที่การส่งลูก วันนี้เรามีลูกให้ดูด้วย ครับ นี่เลย นี่ครับ ถ่ายกันแบบบ้านๆครับ ผมเดินไปใกล้ๆครับสถานะยังท้องว่างครับ นี่ นี่เลยครับ แม่นะครับ ก็ถ้าแยกนะครับ ก็เปิดไว้ครับ เปิดไว้ไม่ได้เลยนะครับทั้งลูกทั้งแม่ครับ อันนี้แม่เราเปิดไว้ที่ สี่สิบสอง คะแนนนะครับ หรือ สี่หมื่นสองพัน ครับ สี่หมื่นสองพัน ครับ ถ้าใครสนใจแม่ เอาครับ สี่หมื่นสองพัน ครับโทรมาครับสอบถามแล้วก็ต่อรองได้นะครับ โทรมาที่เบอร์ผมได้เลยครับ ส่วนนี้ลูกเขาครับ เข้าป่าไปแล้ว <laughs> ถ่ายแบบธรรมชาติครับวันนี้ อันนี้ก็เปิดไว้ยี่สิบสี่ครับ สองหมื่นสี่พัน ครับ สองหมื่นสี่พัน ส่วนแม่สี่หมื่นสองพันนะครับถ้าเอารวมกันนะครับ ก็ลดได้อีกครับผม ถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะโทรประสานมาที่เบอร์ผมได้เลยครับนี่ครับอ่ะให้ดู อืมให้ลูกดีครับให้ลูกดีนะครับ อันนี้เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับไม่มีหัวอาหารไม่มีอะไรอัดนะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะกินแบบธรรมชาติครับนี่ครับ นี่ให้ดูครับ อืม อ่ะ ยังไม่ได้ถ่ายหางให้ดูครับเดี๋ยวอ้อมไปให้ดูครับเดี๋ยวดูตัวนี้นี่นี่นี่ครับ นี่ครับท้าย ครับ ดูท้ายของเขา ลูกชาย เป็นลูกชายนะครับเป็นลูกชาย ลูกชายลูกผู้ครับ ลูกชายก็สูงเท่าโอ้ น่าจะสูงเกือบเท่าแม่แล้วครับเท่าแม่ละ นะครับเทียบกันดูครับ การให้ลูก อ่ายังรอเลยยังรอเลยครับ นี่ครับอันนี้ก็ยี่สิบสี่ครับ ลูกของเขา ครับ ด้านหาด้านท้ายแม่ครับ ครับโอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ โทรประสานมาได้ครับที่เบอร์ผมนะครับ เบอร์ของรองเดี่ยวครับของเจ้าของช่องครับตาโขนเร็คคอร์ดครับ ศูนย์ หกห้า หกสี่หนึ่ง สี่เจ็ดแปดหกครับ โทรประสานมาได้ครับ ครับเป็นการถ่ายคลิปที่เป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่เคยถ่ายมานะครับ ถ่ายแบบว่าอยู่ดงหญ้าเลยครับ ลูกชายตัวนี้ของ โคมที่หนึ่งนะครับก็อายุก็ประมาณ ปีกับ สี่เดือนครับประมาณนี้ครับนะครับ แต่ให้ลูกสวยมากครับนี่ลูกสวย ประมาณปีกว่าๆนะครับไม่ไม่ถึงปีกับห้าเดือนครับ นี่ครับ เล็บเท้าดีครับเท้าใหญ่ หน้าหลังครับใช้ได้เลย นะครับ ซูมเท้าให้ดู สวยนะครับตัวนี้ก็สวย การจะซื้อควายต้องซื้อควายที่ส่งลูกดีครับแม่เขาอาจจะไม่ได้ อะไรมากมายครับแต่ตัวนี้ก็ใช้ได้ครับใช้ได้แล้วก็ส่งลูกดี ใครสนใจก็โทรมาครับ ประสานที่เบอร์ผมมาได้เลย สี่หมื่นสองพัน ต่อรองได้ ครับผมอันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับวันนี้ยังมีอยู่หนึ่งโคมกับ หนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้ก็เป็นควายที่มีอายุหน่อยนิดนึงนะครับแต่ว่าโอ้โหนะครับ การให้ลูกนี่สุดยอดให้ลูกได้ได้สวยนะครับ อ่าลูกนี่ น่าจะแยกไปแล้วนะครับหนาหนากว่าตัวเมื่อกี้นะครับลูก อันนี้ควายก็น่าจะ อายุ นะครับสถานะตัวนี้คือท้องว่างครับ อายุก็คือมีลูกมาแล้วสี่ตัวครับ นะครับโดยประมาณครับ สี่ตัวครับ ความสูงก็ไล่เลี่ยกันครับกับตัวเมื่อกี้ครับ ความสูงก็ไล่เลี่ยกัน ร้อยสามสิบสาม สามสิบสี่หรือสามสิบห้านี่แหละครับประมาณนี้ครับ แต่ว่าอ่างมากเดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูอีก ใกล้ๆนะครับว่าอ่างขนาดไหน อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวให้ เดินออกมา ที่ มองเห็นขาได้ชัดเจนเราจะถ่ายขาให้ดู ก็ถามว่ามีตำหนิไหมครับควายตัวนี้ก็มีอยู่นิดนึงนะครับก็คือ อ่ามีหางดอกครับหางดอกนะครับหาง แต่ว่าควายไม่ได้เอาหางออกลูกนะครับให้ลูกดีมากครับ เพราะฉะนั้น บางคน ก็ถือครับบางคนก็ไม่ถือครับ ส่วนผมเองก็ไม่ได้ถือครับ ก็เห็นควาย หางดอกหลายๆตัวที่เป็นเงินล้านนะครับ นะ ของโดยเฉพาะของเซียนเซียนคมนะครับเป็นควายหางดอกนะครับแต่ให้ลูกโอ้โห หลักล้านขึ้นครับสองล้านสามล้านนะครับแต่ละตัวเพราะฉะนั้นนี่ไม่ ไม่ได้ไปซีเรียสเรื่องนั้นนะครับ เราดูที่การให้ลูก การส่งลูกนะครับ อันนี้ครับ อ่างมากนะ อ่างใหญ่ ครับ ก็มีลูกมาแล้วประมาณสี่ตัวครับ สูงก็ไล่เลี่ยกับโคมเมื่อกี้ครับ นี่ครับ เขาก็จะมี ติดมูล่านิดหนึ่งนะครับเขาเลยให้ลูกดี ควายมูล่าก็คือควายที่ส่งในเรื่องของการให้ลูกน้ำนมดีนะครับ ควายตัวนี้น้ำนมดีมากนะครับ นี่ครับ ขายเปิดไม่แพงครับเปิดไม่แพงตัวนี้ก็อยู่ที่สี่สิบสองคะแนนครับ สี่หมื่นกับอีก สองพัน โทรประสานมาได้ที่เบอร์ผมได้เลยครับถ้าใครสนใจ ครับ หรือใครจะยกไปทั้งหมดนะครับสามตัวเลยนะครับ ก็ได้ครับ นี่ครับ อันนี้ตัวนี้ครับดูท้องครับใหญ่มากนะครับเขากินแบบธรรมชาตินะ ไม่ได้เลี้ยงไม่ได้อัดอาหารอะไรครับอยู่แบบธรรมชาติ แข้งขาก็ดีครับตัวนี้ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีครับ อันนี้ ดูท้ายครับ ถ่ายท้ายให้ดู เหมือนลูกบอลกลมเลยครับดูครับดูครับนี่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 ครับนี่ดูครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ ผมได้แจ้งไปแล้วครับควายไม่ได้เอาหางออกลูกนะครับ <laughs> หางดอกนะครับตำหนิอยู่อย่างเดียวอย่างอื่นก็ ไม่มีอะไร เรื่องการส่งลูกหายห่วงเรื่องน้ำนมหายห่วงครับ สถานะยังท้องว่างครับ ตอนนี้ เพราะว่าเขาแยกลูกไปแล้วครับ แยกลูกขายลูกออกไปแล้วเหลือแค่แม่ครับเพราะฉะนั้นก็ลองเลือกดูครับ ว่าจะเอา โคมแม่ลูก หรือว่าจะตัวนี้ครับราคาก็เท่ากัน สี่หมื่นกับสองพันครับ นี่ครับขาขาใหญ่ครับขาใหญ่อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมถ่ายขาให้ดู นี่ครับ แข้งขาเขาใหญ่มากครับ อ่างด้วยนะ ตัวนี้ แข้งขาใหญ่แล้วก็อ่าง สวยงาม ครับใครที่จะซื้อไปเลี้ยงครับ ก็สามารถโทรประสานมาได้ครับ ต่อรองได้นะครับต่อรองได้โทรมาได้เลยเบอร์ที่เบอร์ผมครับ เดี๋ยวลงไว้ที่ใต้คลิป